คำเตือน วิดีโอนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหารุนแรง เด็กที่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก่อนจะไปก็ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติและผู้ชมทุกท่าน ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แต่ถ้ายังแคร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
เลยวะ
ตาสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยเกมนึงแม่งเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกมนี้มันยาวเกิน
มันตึงว่ะ
มันตึงเกินไปว่ะพอดีว่ากูเล่นตึงไปหมดเลยว่ะ
ตึงไม่หมดเลยอ่ะตึงเปรี้ยโอ้โห
โหดเกินไปไงรอบนี้โหดเกินไปไงล่ะมึง
เจ็บคอไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมของรอบนี้มันให้เยอะจังวะ แปลกๆไอเอิญอยู่เปล่า
เออว่ะ เออไปเข้าน้ำปะ
น่าจะไปเข้าห้องน้ำละ
เออรอเออ
เอ้าจบแล้วเหรอ
จบแล
จบแล้วจบ้แล้ว
วจบแล้ว
ผมชนะครับ ของแม่งแน่นจัดอะรอบ
โดยการคำนวณมาอย่างดิบดีทำให้ฉันชนะในราวที่แล้วยังไงล่ะ
โทษทีโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรเลย
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้ว่าเกมจะไวขนาดนี้
เจอล็อกมือล็อกตีนน่ะ ตายค่ะ
อืม หนึ่งนัดจะเป็นของใคร อ้ายมายิงซะด้วย
เดี๋ยวจบไวไป
เดี๋ยวเอาของเอาของเต็มมือดีกว่า เสิร์ฟอะไรเนี่ย
มีแต่เบียร์ สัตว์ หยิบรอบใหม่มีแต่เบียร์
อืม
ไม่ไหวเห็นมันกินก็ต้องแบบไปหาน้ำกระป๋องมากินแล้วหน่อย
<laughs> เห็นมันกระดกเอากระดกเอาฮะ
มึงกระดกกันเองอีก
ผมว่า อย่างน้อยของผมก็ต้องสิบห้ากระป๋องอะไอ้ราวแรกอะ ขั้นต่ำอืม
เยี่ยวแตกบอกเลยเยี่ยวแตกไอ้เหี้ย
เป็นชีวิตจริงนี่กูลุกเข้าห้องน้ำไปแล้วกูพูดเลย
เออ
โอ้โหเป็นชีวิตจริงผมว่าไม่เข้าน้ำหรอกไม่ออกมาจากทางเข้าแล้วอะ
เหี้ย
แบบ
แค่ ไม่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 ชีวิตจริงอ่ะแค่มึงลุกอ่ะแม่งพุ่งแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
เออ แบบท้องป่องเลยแบบ
อ้าวไอ้ขี้ตากู
ตามมึงไง
เดินเดินแล้วมันมีเสียงแบบจอกจอกจอกเจ๊กจอกเจ๊กจอกเจ๊ก
จ้องจ้องจ้อง เสียงน้ำในกระเพาะ
อืม
อืม
อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้เล่น
อูโน่รีเวิร์สไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
แม่ย้อย
ไหนๆก็ไหนๆนะ ไปก่อนเลยนะ หนึ่งนัด
โอ้โห
เชิญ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 เลย หยิบขโมยบุหรี่มาดูที่อาเลยนะไอ้เหี้ยเอาจริงด้วย
เด็ก
ไม่ได้เพิ่ม
กันไว้ก่อน
ไอเด็กเหี้ย
กันไว้ก่อน
มึงดูของตัวเองได้ไหมนะ
เด็ก ไอเด็กเหี้ย
เอาหมุนกลับ
หมุนกลับ
กูเลยอย่างชอบเลย
อยู่บุหรี่ก็มันดูดแน่เลย อยู่บุหรี่ก็มันดูดแน่เลย
ยืมหน่อยยืมหน่อย
ล็อกมือล็อกตีน
ล็อกใคร ล็อกมึงด้วย ไม่ได้เล่น
ตายก็ได้เหี้ย ถ้ากระสุนแดงก็ตาย โอ้
ปณีประนอมปณีประนอม
ตอนนี้ประนอมเหลือกระสุนกี่นัดไปนะลืมดูแล้วนะ
โบะเอ้ยไอ้โบะเว้ย
อืม
อืม
ปณีประนอมปณีประนอม
อุ้ย
เหลือลูกยิงละที่เหลือ แต่ลังเพลิงมีแต่ลูกแดง
อุ้ย
หันมามองหน้ากูทำไม
เอาไปก่อนเลยแบบ
เด็กเหี้ยโอ้โหข้ามตากูด้วย
เป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลม
มึงหัน มึงหันปืน หันปืนยิงกูเลย
ไม่ตายด้วยแบบดูดีๆทำไมวะ
ดูดไม่ให้กูดูดใช่ไหม
เอ้า
ดึง
ไม่ได้เล่น เอ
ตามกี้ดูไวๆ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย ยิงกันไส้แตก
เอากันให้หัว หัวล้างข้างแตกกันเลย
กระตุยบอกเลย มีมีดทั้งสองเล่ม ดูบุหรี่
แขนแขนแขนมีคนแขน ได้
เพื่อนเพื่อนลืมแล้ว
ฮะ
เพื่อนลืมแล้ว เพื่อนมีบุหรี่อยู่แล้ว
ก็รู้ไงของกูเอาไปดูดได้
อ๋อ อ๋อแชร์ด้วยเย้ย
กูแค่จะเอาคนที่ยิงกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยจะจะดูดบุหรี่ต่อแม่งยิงไอ้แต่ได้
<laughs> เรียบร้อยอดแล้ว
แม่งบุหรี่แม่งอยู่ข้างปืนเนี่ย
เรียบร้อย
แม่งอยู่พานท้ายปืน
โคตรเหี้ยเลยแต่
แม่งอยู่แบบข้างๆพานท้ายปืนอ่ะ
คนจะซวยช่วยไม่ได้
เออ
เออ
กดปุ๊บแม่งติดพานท้ายปืน
เอิญจะเอากูแล้ววะเอิญเอากูแล้ววะ
ลาก่อนพี่ชาย
โอ้ย
อ้าว
กูเล็กหนึ่ง กูยังไม่ตาย
ผมอยากรู้ว่าพี่อยากจะ ผมรู้ไงพี่อยากดูดบุหรี่ผมเลยให้โอกาสพี่ได้ดูด
ก็จัดไป ดูดไป
เงี้ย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 
หนึ่งสองสาม เหลือกี่ลูกวะเนี่ย
ไม่รู้ ยิงมั่วไปหมด
ไม่รู้แต่กูแรนดอมเพิ่มไปแล้วด้วยเฮีย
ยิงมั่วไปหมดเลย ที่เราอยู่ที่ของของยังได้หมดดีอ่ะ
ไปหมดแล้วนะสมองสมองไอ้เหี้ย
หมดไหม
หมดปะ
เหมือนถ้าหมดเพราะเหล้ามันจะไอ้นี่ปะมันจะมันจะข้ามข้ามเธอ
เหลืออีกนัดหนึ่งพี่ เอ้า
ถ้าหมดเพราะหมดเพราะเหล้ามันจะข้ามเธอไปนะ
ตามไปเถอะ
ใช่
มีค่าเท่ากัน
โอ้โห โคตรเหี้ยเลย
เอ้ยห้าสิบห้าสิบ
สามสาม
กูทำเลขไม่ได้ทีไอสัตว์เป็นคนแก่ไปแล้วเนี่ยตอนนี้
แก่สมองสมองไปแล้วตอนนี้ ตาย
ไหนก่อน
สองเราแรกใช้สมองเยอะไปอ่ะกูพูดเลยกูกูพูดตรงนี้เลย
เออเหนื่อย
สองเราแล้วแม่งตึงจากไอ้เหี้ยตายแม่งเหี้ยครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีไอ้เหี้ย
ลาก่อนพี่ชาย หยอกหยอก เคลียร์ของเฉยๆ
อืม สองด้วย เปิดเลนละสองโลกนะครับ
มันสามสามใช่ไหม ถ้ากูจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่สามสาม
ตอนนี้มันเหลือสามหนึ่งแล้วนะ
ลูกนี้ก็ลูกแบงค์พี่
โอ้โห
แบง
แบงค์ที่หน้ามึงเลย
แบงไม่ไม่แบงไม่ใช่ลูกเนี้ยลูกแบง ลูกแบง
แบงค์
ไม่แบงกับแบงแบง
เอ้ลอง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 ทดกระป๋องดูก่อน
หมด
อาละ
หมดทีเนี้ยหมดแล้ว
อาละ
ไม่เหลือละ
เอ หาก่อนแล้วนะน้องนะ
เออ
ขอละทีมา
ไป
เหลือเท่ากัน
โอ้มันจะไม่เท่าเด้อ
สามสองสินะ เฮ้ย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  กูเห็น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 
เฮ้ยเห็นได้ไงอ่ะต้องเอาแขนทับไว้
ฉันเห็นน่ะอ่ายิ้มหน่อยดิยิ้มอีกอย่างหนึ่งยิ้มอีกอย่างหนึ่ง โอเค
เกมนี้ไม่มีน้ำใจนักกีฬา
โบะ
เออ
อีกอีกอีกหน่อยอีกหน่อยคือกระโหลกเกมเขากลายเป็นขาย cosmetic หน้ากากนะฮะ
เท่าเท่ากัน
มันมีห้าลูกป่ะถ้ากูจำไม่ผิด
ได้ อ่ะ
โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
เรามาจบเทิร์นนี้กันดีกว่า เชิญอ่ะ เชิญพี่ชาย
เอ้าไอสัตว์กูนับผิด เหี้ย
ไปหมดแล้วสมองสมองเราดีนะฮะ อุ้ยสองสองด้วยอ่ะ
อ่ะเกมเนี่ย
แต่เป็นตากูเริ่มก่อนกูจำไม่ผิดนะ
ตก
เพราะว่ากูได้ใช้
บุหรี่บุหรี่ไอ้มีหนึ่งซอง
<laughs> กูได้ใช้
สองสอง
ที่เบียร์เต็มเลยว่ะเพื่อนกู
เรามาชนกันสักคนละป่องไหมพี่ชาย
มันไปชนแล้วมันจับมึงล็อกมือนะ
อ่า เนี่ยลูกแบงค์ออกซะด้วย
ไป
ได้ มันยังเหลืออยู่ เออจบเกม
มันอยู่ในการคำนวณฉันไว้หมดแล้วนะ
เด็ก
สามลาวติดครับผม
เอาว่ะ top form ว่ะ ฟอร์มว่ะเนี่ย